จะดีไหมเมื่อคุณก้าวไปทางไหนทุกทิศใกล้ไกลก็จะพบแต่ความร่ำรวยโชคลาภการงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งณเมตตาค้าขายร่ำรวยสมหวังทุกประการด้วยวัตถุมงคลเรียกทรัพย์มหายันต์ของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา
เหรียญทั้งสามเหรียญที่เป็นสี ที่เป็นมงคลมีทั้งเหรียญสีทองสีเงินสีหน้า เป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมาเป็นมหายันรวยสิบทิศ ซึ่งได้นำมวลสารเนี่ยเป็นผงธูปที่ คนมาจุดบูชาพระอาจารย์ธรรมโชติที่สำนักมหายันรวยอาจารย์ก็เก็บผงธูปไว้เป็นมวลสารเพราะว่าเกิดขึ้นจากความศรัทธา ของพี่น้องจำนวนมากนะฮะก็เลยเอานำมาเป็นมวลสารเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับคนที่ได้บูชาไปนะครับ